บอลเอ้าโอ้โห เอ้ายังได้ครับจังหวะนี้วราเทพเปิดยาวขึ้นมาครับ จังหวะเอาละครับจังหวะกิจชนัดให้สวยครับทางขวาลูกนี้กิจชนัดให้มาที่ทางด้านวราเทพออกเป็นทางด้านปัณวิทย์นะครับปัณวิทย์ถึงเส้นหลังเปิดเข้าไปแล้วโอ้โห เรียบร้อยครับโอ้โห ปัณวิทย์แอสซิสต์สุดสวยครับลูกนี้ โอ้โหบอลไม่ออกเลยฮะ โอ้จังหวะเดียวเดียวโดโดเลยครับ
สีม่วงทองตรังครับตีเสมอหนึ่งหนึ่งครับ แล้วก็ แล้วก็หมดเวลาพอดีครับ
เป็น ผู้เล่นหมายเลขเจ็ดครับชามินครับวิทย์ไปที่ กฤษณัทกฤษณัทแตะเข้าขวาแล้วครับและจังหวะนี้ยิงโอ้โห ชนคานครับโอ้โหก่อนหน้านั้นนะฮะครึ่งแรกชนเสาครับถูกต้องวันเสาร์วันนี้ชนคานแล้วโอ้โห มา สีม่วงทองตรังครับ ยิงประตูที่สองจนได้ครับ
ทางเลยหมายเลขสิบ
เป็นขจรศักดิ์เกตรัตน์ครับ
สองหนึ่ง ขจรศักดิ์เกตรัตน์ครับ ขึ้นนำเลยครับสำหรับสีม่วงทองตรังครับ
แม่จังหวะเมื่อสักครู่ที่ได้ประตูนะต้องชมต้องชมหมายเลขสิบเก้านะฮะธีรพัฒน์ยังช่วยไว้ได้ครับถือว่าแก้ไขได้นะครับจังหวะนี้เอาละครับแทงทะลุทางซ้ายแล้วครับหลุดนะครับแล้วครับลูกนี้แล้วโอ้แกยิงแล้วครับแบนการยิงที่สุดสวยนะ โอ้โหประตูนี้มุมนะไม่มีเลยนะฮะ แทบไม่มีครับแม่ลูกนี้ โอ้จังหวะสวนนะ แล้วแกยิงค่อนข้างจะ สวยงามนะมือเท้าซ้าย ตัวริมเส้นด้านซ้ายนะฮะ